ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับสู่กิจกรรมติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จจัดโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับครูพี่ต้นนะครับวันนี้นะครับพี่เตรียมข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องพันธุศาสตร์นะครับมาให้นะพันธุศาสตร์ก็เป็นบทใหญ่เลยนะครับที่ออกข้อสอบแบบต้องออกอะนะครับทุกปีเลยนะครับเรามาดูกันนะข้อนี้เขาบอกว่าต้นถั่วเนี่ยมีดอกสีม่วงเป็นลักษณะเด่นนะครับลักษณะเด่นก็คือตัว P ใหญ่นะครับแล้วก็ดอกสีขาวเป็นลักษณะด้อยคือ P เล็กนะครับ ถ้าเกิดน้องเนี่ยเอา ถั่วดอกสีม่วง สองต้น นะครับ คือต้นที่หนึ่งกับต้นที่สองเนี่ยสีม่วงทั้งคู่เลยนะโอเคนะครับเอามาผสมกับดอกสีขาวปรากฏได้ผลดังข้อมูลที่เขาให้เรามานะครับ ถามว่าจีโนไทป์ข้อใดถูกต้อง อ่ะเริ่มนะ สีม่วงเป็นลักษณะเด่นใช่ไหมครับเขาเลยใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ สีขาวเป็นลักษณะด้อยเขาเลยใช้ตัวพิมพ์เล็กโอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะเรามาดูการเขียนจีโนไทป์ก่อนเนาะ ถ้าเกิดเป็น P ใหญ่ P ใหญ่เนี่ยแปลว่าดอกสีอะไรลูก มันก็ต้องม่วงปะครับถูกไหม P ใหญ่ P ใหญ่เนี่ยมันก็ต้องม่วง ถูกไหม ไม่ไม่สงสัยอะไรเลยถูกไหมครับถ้าเกิด P เล็ก P เล็กล่ะ เดี๋ยวนะอ่ะ P เล็กนะครับมันก็ต้องสีขาว ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่า P ใหญ่ P เล็กล่ะ เขาเรียกเหมือนคล้ายๆแบบพาหะลูกนะครับอย่างเงี้ยจะดอกสีอะไร จะดอกสีอะไรลูก ผสมไหมม่วงอมขาว ไม่นะครับเพราะการที่มันเป็นลักษณะเด่นนะลูกแสดงว่ามันสามารถข่มด้อยได้ เราเลยเรียกมันว่าเด่นเข้าใจใช่ปะเพราะฉะนั้น P ใหญ่จะข่ม P เล็กไว้ไม่ให้ P เล็กแสดงออก เข้าใจปะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมี P ใหญ่ ยังไงก็ต้องตอบสีม่วง โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาน้องเห็นดอกสีม่วงเนี่ยแสดงว่าน้องก็ยังไม่รู้หรอกว่าจีโนไทป์เขาเป็นแบบ P ใหญ่ P ใหญ่หรือม่วงแบบพาหะนะครับ P ใหญ่ P เล็ก เรายังไม่รู้ถูกไหม อ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันเนาะเขาบอกว่านะครับเอ่อ คู่ที่หนึ่งเนี่ย ดอก สีม่วงผสมกับดอกสีขาว เอ่อสีขาวเนี่ยมัน P เล็ก P เล็กใช่ไหมครับดอกสีม่วงเนี่ยมัน มันมีหลายแบบถูกปะอย่างนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ ใช่ไหมครับ นี่ถามว่าแล้วจะเป็นยังไงน้องสังเกตลูกที่เกิดขึ้น สีม่วงหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแสดงว่าพี่รู้เลยว่า พ่อเนี่ยจะต้องเป็นม่วงแบบพันธุ์แท้เลย เห็นปะต้อง P ใหญ่ P ใหญ่เพราะว่าอะไรครับเวลามาผสมกับ แม่ นะครับก็จะได้ลูกอ่ะการที่เกิดเป็นลูกครึ่งหนึ่งจากพ่อครึ่งหนึ่งจากแม่นะลูก นะครับก็คือ P ใหญ่เจอกับ P เล็ก เนี่ย P ใหญ่เจอ P เล็กหมดเลย ใช่ไหมครับเนี่ยโอกาสในการเกิดลูกเนี่ยถูกปะ จะเป็นแบบนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นน้องจะเห็นว่าลูกออกมาเนี่ยสีม่วงหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบเลยทำให้พี่ทราบจีโนไทป์ของสีม่วงต้นที่หนึ่งแล้วว่าเป็นพันธุ์แท้ P ใหญ่ P ใหญ่ โอเคนะครับทีนี้ม่วงต้นที่สองบ้าง ผสมกับสีขาวนะ P เล็ก P เล็กเนาะ แต่สังเกตนะครับว่าลูกเนี่ยออกมาครึ่งครึ่ง ม่วงครึ่งขาวครึ่งถูกไหมครับแสดงว่าม่วงอันเนี้ยต้องเป็นม่วงแบบน่าจะพันทาง เข้าใจใช่ปะ อ่าเพราะฉะนั้นลองดูก็ได้ครับ P ใหญ่จับกับ P เล็ก P ใหญ่จับกับ P เล็ก P เล็กจับกับ P เล็ก P เล็กจับกับ P เล็ก ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นโน้ตจะเห็นว่าอันนี้สีม่วงอันนี้ม่วงอันนี้ขาวอันนี้ขาวน้องเห็นไหมครึ่งครึ่งเลย ถูกไหมครับจบแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ เอ่อสีม่วงต้นที่สองเนี่ยเป็นม่วงแบบ พันทาง ก็คือ P ใหญ่ P เล็กโอเคนะครับม่วงแบบพันทาง P ใหญ่ P เล็กเขาถามว่าข้อใดถูกต้อง ข้อที่หนึ่งทั้งสองต้นเนี่ยเป็น P ใหญ่ P ใหญ่ไม่จริงครับ เข้าใจเนาะไม่จริงนะข้อสอง ต้นที่หนึ่ง เป็นแบบ P ใหญ่ P เล็กไม่จริงลูก นะครับ ต้นที่สองเป็น P ใหญ่ P ใหญ่ไม่จริงครับต้นที่สองเป็น P ใหญ่ P เล็ก นะครับ สีม่วงต้นที่สอง นะครับและรุ่นลูก มีจีโนไทป์เป็น P ใหญ่ P เล็กใช่เลยตอบข้อที่สี่ลูก นี่ไงครับม่วงต้นที่สอง P ใหญ่ P เล็ก แล้วรุ่นลูกของเขาก็ P ใหญ่ P เล็กหมดเลยเดี๋ยวนะครับโทษโทษนะครับสีม่วงนะครับเขาพูดถึงลูกสีม่วงนะก็ P ใหญ่ P เล็กครับ ก็ถูกต้องโอเคเนาะเพราะฉะนั้นนะครับจึงตอบข้อที่สี่ ง่ายเนาะโอเคนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ พันธุศาสตร์ยีนเด่นยีนด้อยนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับอย่าลืมไปทวนกันนะนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ